รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ชูรักชูรสคืนนี้นะคะ คุณผู้ชายดูได้ผู้หญิงดูดี สาวๆเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าปัญหานี้กำลังจะถูกคลี่คลายอย่างถูกต้อง
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะกูรูรักของเราที่จะมาในวันนี้นะครับ คุณหมอวิวเดี๋ยวจัดให้เลย ก่อนนอนชุดใหญ่ครับสามคำถาม
ถ้าเรารับประทานอาหารเสริมหรือสมุนไพรแล้วฮอร์โมนเปลี่ยน หรือตกเลือดหรือฮอร์โมนเยอะประจำเดือนเยอะ อันนี้ต้องรีบหยุด
ทุกอย่าง
หยุดยาทุกอย่างที่เรารับประทาน
มันสำคัญขนาดไหนผู้ชายที่เราต้องมีเซ็กกับแฟน เราสามารถคบกันไปสักปีหนึ่งโดยไม่มีอะไรกันได้ไหม
ได้ครับ
สองปีได้ไหม
ได้เรื่อยๆครับ
แต่ว่าเราจะไปแอบมีอะไรกับคนอื่นไหมหรือว่าเราไม่มีอะไรกับใครเลย
ไม่ครับ คนจริงฮะคนจริง
คนจริงคนจริง
โอ้โห